สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับเมื่อนี้สิมาเปิดราคาควายงามของไอ้แมนนะครับเด้ออยู่บ้านสะอาดครับผม เดี๋ยวมื้อนี้เราก็ไปสอบถามนำกันเนาะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่บ้านไหนเนาะครับเนี่ย
บ้านสะอาดตำบลกุดธาตุอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผม มื้อนี้ ตัวนี้เป็นลูกตัวใดครับสายเลือดตัวใดครับเนี่ย
ลูกเบิ้มพันล้านครับ
ลูกเบิ้มพันล้านเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ควรจับตาดีเด้อครับเด้อ
หน้าหมอทอง
นี่ครับผม หน้าตาดีครับผมแข้งขาดีครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำครับเอิกบักเผาไงดีครับเล็บแข้งเล็บขา ตาแต้มแก้มจ้ำมีเบิดเด้อครับเด้อควายตัวนี้อายุได้จากปีแล้วครับเนี่ย
2 ปีครับ
อายุ2 ปีครับผมซื้อไว้จากไหนนี่
คือแม่งามครับ
แม่งามเนาะครับเนาะซื้อว่าแม่งามเด้อครับเด้อ นี่ครับผมเบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อ บันไทยดีครับผมไทยเปิด นมสีเต่าเด้อครับเด้อ หางบ่ดอกดอกครับเนาะ
บอครับ
รับประกันทุกอย่างครับผม ขาทกขาตอนแม่งาม เป็นลูกของเบิ้มพันล้านมาดีครับเนี่ย
งานครับ
อายุ
2 ปี
2 ปีแล้วครับความสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สูง136บวกครับ
136 บวก นี่นะครับเด้อ FC ท่านใดสนใจกิ้งก้างสอบถามได้ครับผม
หัวหมอดท้องดีครับ
ครับหัวหมอท้องดีนะครับเด้อแข้งขาดีครับผม นี่ครับผมเด้อ เบื้องหน้าเบื้องตาครับผม ควรจับตาดีครับผม
แต่แต้มแจ่มแจ่มมีอยู่
มีบทตัวอย่างเลยครับเด้อ อายุได้2 ปีนะครับเนาะ
ครับ
บุ้งด้วยครับคูบหนาครับผม อ่างไงดีนะครับเด้อผู้ใดสนใจขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
062
062
617
617
7741
7741ครับผม กิ่งกลางสอบถามให้แม่นได้เนาะครับเนาะ ขอไงขอตันดีเด้อครับเด้อ
พ่อปะเก่ง
เบื้องหน้าเบื้องตา ควายบ่มีตำหนิครับผม สูง136
36 บวก
ลูกพ่อเบิ้มพันล้าน อย่าบอกด้วยล่ะ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
137,000ครับ
137,000
ราคาพร้อมส่งด้วยครับเนี่ย
ราคาพร้อมส่งเด้อครับเด้อเบิ่งเงาหางครับผมท้ายเปิดดี137,000ราคานี่ต่อรองได้บ่นี่
ต่อรองได้อยู่ครับ
นิดหน่อยเนาะครับเนาะสูง136เด้อครับเด้อแม่งาม แม่งก็
แม่งามครับ
แม่งาม เป็นลูกพ่อเบิ้มพันล้านเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่เด้อครับเด้อขวนก็ดีเด้อครับ เบื้องหน้าเบื้องตาครับผมจับสวยๆเลยครับนี่ นี่เด้อครับเด้อ มาชมตัวจริงได้เนาะครับเนาะ
ครับ
อยู่บ้านสะอาด ตำบลนั่นก็ฮะ
ตำบลกุดธาตุอำเภอหนองนาคำ
ตำบลกุดธาตุอำเภอหนองนาคำ
จังหวัดขอนแก่น
นี่นะครับเด้อกิ่งกลางสอบถามได้ มื้อนี้เปิดจากตัวครับผม
3 ตัวครับ
3 ตัวโอเคครับผม เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเด้อครับเด้อ นะครับตัวนี้ลูกพ่อเบิ้มพันล้าน ตัวนี้ไก่เบิ้งครับเนี่ยควรใจครับผม ลูกช้างอุดร จักเดือนกว่านี่
4 เดือนครับ
4 เดือนเด้อครับเด้อ
116 17แล้ว
116 17แล้วครับผมสูงครับผม FC ท่านใดก็ได้มาชมตัวจริงได้เด้อครับเด้อ นี่ครับผมแม่งาม อันนี้ก็ลูกช้างอุดร เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับ
ลูกเจ้าสิงโตพ่อออด
ตัวนี้ลูกตัวไหนครับเนี่ย
ลูกสิงโตพ่อออดครับ
ลูกสิงโตของพ่อออดนะครับเนาะอายุจักปีแล้วเนี่ย
9 เดือนครับ
9 เดือนนะครับเด้อ
สูง122
สูง122นะครับผู้ใดสนใจครับ นี่ครับผมแข้งขาดี ตาครับผมปลาข้าวไงตาแต้มแก้มจ้ำครับผม
ขาดีครับแข้งขาไง ตาแต้มแก้มเจ้า
นี่ครับผม
ควรคุณอาจับ
ควรจับ ควรคู่นาจับดีครับผม
ขวนทัดมาลาสองอันเลย
นี่นะครับเด้อ
ขวนทัดมาลา
ควรหาบเงินหาบทองก็มีเด้อครับเด้อ FC ครับผม ท่านใดสนใจครับผม กิ่งกลางสอบถามได้
หางยาว
อายุน้องอ่อนๆเนาะครับเนาะ
ครับ9 เดือนครับ
9 เดือน เปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
57,500ครับ
57,500เด้อครับเด้อ
ต่อรองได้อย่างไรพร้อมส่งเงิน
นี่นะครับควายอายุอ่อนๆอยู่ครับ ลูกสิงโตของพ่อออด มาชมตัวจริงได้เด้อครับเด้อควายแม่สาวน้อยนะครับเนาะ
ครับนางน้อย
โอเคครับผมนี่ครับควรดีอยู่นะครับเด้อ ทั้งนี้ก็มีครับผม หาบเงินหาบทองมีเบิดครับ
ทัดมาลาสองข้างเลย
ราคาบ่แพงครับผมจับต้องได้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับ ครับนี่เด้อครับเด้อ
แม่คำแก้ว
ตัวนี้ชื่อว่าแม่คำแก้วนะครับเนาะแม่คำแก้วครับผมเป็นสายเลือดอย่างเนาะครับเนี่ย
สายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรนี่ครับผม
หัวหน้าผากไง
ตาแต้มแก้มจ้ำครับผม
ปากไงตาไง
ปากไง ใบหูฟ้อนล้ำเด้อครับเด้อ
ปากไง ไม่หูฟันล้ำ
ผู้ใดสนใจครับแข้งขาดีครับผม
ปากไงตาไง ลูกสามในท้องครับ
ลูกตัวที่สามมันบ่ครับเนี่ย
ครับ
ลูกตัวที่สามในท้องนี่ครับเด้อ เบิ่งบันไทยเด้อครับ FC ครับผมโอ้ยไทยไงไทยเปิดดีครับ ผสมไว้นี่คือ
มังกรขาว
นี่ครับเด้อมังกรขาวครับผม มังกรขาว
22 กันยาออก
นี่ครับมือผสม มือกำหนดคลอด อันนี้เบอร์หมอ นี่ครับผม FC ท่านใดครับเบิ่งคักเด้อครับเด้อใบหลอด ใบหลอดก็มีครับผม กำหนดเดือนหน้าเด้อ
เดือนหน้าวันที่22ครับ
22ครับเดือนหน้าเด้อได้กินน่องครับผม ผู้ใดสนใจกิ้งก้างสอบถามได้ครับผม
เพชรอุดร
แม่ยังก็เหรอ
แม่คำแก้ว
แม่คำเกี่ยวเด้อครับเด้อ นี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาครับผมเอิกบักเผาไง นี่ครับผม เล็บแข้งเล็บขาดีเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
125,000
125,000
ราคาพร้อมส่งได้กันครับ
ราคาพร้อมส่งเด้อครับเด้อ125,000แม่คำแก้วนี่
ครับ
นี่นะครับเด้อกิ่งกลางสอบถามได้ ควรก็ดีนะครับเด้อ FC ท่านใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ ท้ายเปิดดีครับผม ตัวเดียวเด้อครับเด้อ ตัวนี้บ่เกี่ยวเด้อเนี่ย ไป นี่นะครับผม เล็บแข้งเล็บขาดี มันมีตำหนินะครับเนาะรับประกันทุกอย่างนะครับเนาะ
ประกันเรียน
รับประกันทุกอย่างขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
062
062
617
617
7741
7741ครับผมกิ่งกลางสอบถามแม่แม่นได้เด้อครับเด้ออยู่บ้านสะอาด ตำบลกุดธาตุเนาะ
ครับ อำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นครับ
เบอร์เท่านี้แม่นบ่ครับนี่
อยู่เท่านี้แหละครับ
นี่เลยครับเด้อค่าสั้นกับเท่านี้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับกดกระดิ่งกด
ครับ
Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อสิหาคลิปใหม่ๆมาให้ FC หรือแฟนคลับได้รับชมครับผมสวัสดีครับ